แนวทางการดำเนินงาน การพัฒนาอัตลักษณ์ ยี่สิบเก้า ประการ สู่ความเป็นโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนพยุหพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยสามสิบสาม หมู่ สอง ตำบลพยุหะ อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน มุ่งพัฒนาผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศ มีความรู้คู่คุณธรรมตามวิถีพุทธ ภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยระบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม ภายใต้การบริหารงานโดย ผู้อำนวยการพงเทพเจริญไทย เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก มีครูจำนวน สี่สิบเจ็ด ท่าน มีนักเรียน เจ็ดร้อยยี่สิบสอง คน มีห้องเรียนจำนวน ยี่สิบสาม ห้องเรียน โรงเรียนพยุหพิทยาคม ได้สมัครเข้าเป็นโรงเรียนวิถีพุทธครั้งแรก เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้เลื่อนเป็นโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำรุ่นที่ สิบ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พัฒนาการด้านกายภาพ โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศโรงเรียน โดยมีป้ายโรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ มีพระพุทธรูปที่โดดเด่นอยู่หน้าโรงเรียน ในห้องเรียน เหมาะสมที่จะชวนให้ระลึกถึงพระรัตนตรัยอยู่เสมอ มีห้องจริยศึกษาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ส่งเสริมลักษณะการพัฒนาศีล สมาธิ ปัญญา มีป้ายนิเทศ มีต้นไม้คุณธรรม ที่เน้นให้นักเรียนได้ศึกษาพุทธธรรม บริเวณโรงเรียนมีความสะอาดร่มรื่น การพัฒนาการเรียนการสอน โรงเรียนพยุหพิทยาคม ได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ที่เน้นการเรียนการสอนแบบบูรณาการ โดยนำหลักไตรสิกขามาสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริง เช่น กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ บริหารจิตเจริญปัญญา ก่อนเข้าเรียนประจำวัน ทั้งครูและนักเรียน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันวิสาขบูชา ซึ่งในปีนี้ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็จัดกิจกรรมการเวียนเทียนออนไลน์ การถวายเทียนพรรษา ในวันอาสาฬหบูชา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากา
การจัดทำโครงงานคุณธรรมของนักเรียน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันเสาร์เข้าวัด
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
การเข้าค่ายปฏิบัติธรรมของผู้บริหาร ครู และนักเรียน และเน้นการนำหลักไตรสิกขามาบูรณาการ จะได้พัฒนาสามด้าน คือ ด้านศีล จะพัฒนาพฤติกรรมไม่ให้เบียดเบียนตนและผู้อื่น ตลอดจนสิ่งแวดล้อม ด้านสมาธิ จะได้มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีสุขภาพที่ดี มีความสงบ ด้านปัญญา จะได้เป็นการพัฒนาความรู้ที่เข้าใจ และรู้เท่าทันโลกและชีวิต ซึ่งไตรสิกขาจะส่งผลให้ผู้ได้รับการศึกษา พัฒนาสู่ชีวิตที่ดีงาม
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ
พัฒนาการด้านพฤติกรรมครูและนักเรียน คณะครูบุคลากรและนักเรียนของโรงเรียน มีปฏิสัมพันธ์ที่เป็นเชิงบวก เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ให้เกียรติ ให้ความเคารพซึ่งกันและกัน อ่อนน้อม ยิ้มแย้มแจ่มใส มีเมตตากรุณาต่อกัน ครูเป็นตัวอย่างที่ดีของนักเรียน เป็นกัลยาณมิตรกับผู้เรียน มีเมตตาธรรม สอนให้อดทน อ่อนโยน อดกลั้น และสร้างขวัญกำลังใจให้กับนักเรียนเสมอ
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา
พัฒนาการด้านส่งเสริมวิถีพุทธ โรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านวิถีพุทธอย่างสม่ำเสมอ โดยผู้บริหาร ครู ชื่นชมความดีหน้าเสาธงทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ดุด่านักเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน สอบธรรมศึกษา ได้ธรรมศึกษาชั้นตรีทุกคน มีการบริหารจิตเจริญปัญญาก่อนเข้าประชุมทุกครั้ง
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ถึงแม้ว่าจะมีการคอนเฟอเรนซ์ แต่ก่อนที่จะเริ่มประชุม ทุกคนก็ต้องนั่งสมาธิเหมือนกัน
ดังนภาอากาศ อันบางเบา
มีพระมาสอนสม่ำเสมอ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
พัฒนาการด้านกิจกรรมประจำวันพระ โรงเรียนได้จัดทำเสื้อวิถีพุทธให้กับสมาชิกในโรงเรียนทุกคน จัดกิจกรรมวิถีชีวิตประจำวันพระ หากวันใดตรงกับวันพระ กิจกรรมหน้าเสาธงจะสวดมนต์แปล และเชิญชวนให้รับประทานอาหารมังสวิรัติในมื้อกลางวัน
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดอกไม้บาน
การพัฒนาการดำเนินงานตามเงื่อนไขโรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ ด้านนักเรียน ได้เรียนรู้และปรับตัว นำหลักธรรมไปใช้ปฏิบัติในวิถีชีวิต โดยเน้นการกิน อยู่ ดู ฟัง เป็น เน้นไปตามหลักไตรสิกขา เป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข มีมารยาท รู้จักบาปบุญคุณโทษและช่วยกันสืบสานประเพณีและวัฒนธรรม โดยมีผลต่อตัวนักเรียนคือ นักเรียนมีคุณธรรมขั้นพื้นฐานเป็นนิสัย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีขึ้น มีทักษะในการดำเนินชีวิต ด้านครูและผู้บริหาร ครูและผู้บริหารในโรงเรียนด้วยกัน มีความสามัคคี สวดมนต์ไหว้พระ ทำบุญร่วมกัน ตระหนักในหน้าที่ของตน มีสัมมาคารวะ มีพฤติกรรมในการรักษาศีล มีวินัย ปฏิบัติหน้าที่ที่สูงขึ้น มีจิตวิญญาณความเป็นครู ถือศีลห้าและศีลแปด มีความเมตตาต่อกัน รู้จักวิถีพุทธ มีน้ำใจ ตั้งใจสอนอบรมนักเรียน ชุมชน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองมากขึ้น มีการเอื้อเฟื้อโอบอ้อมอารี และครูเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน